สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับรินกันอีกแล้วค่ะ วันนี้รินมากับรถคันนี้เลย PORSCHE CAYENNE แต่วันนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ PORSCHE CAYENNE ธรรมดาแล้วเราก็ไม่ได้เห็นคันแบบนี้เนี่ยกันบ่อยๆด้วยเพราะออปชันแบบนี้เนี่ยต้องสั่งพิเศษเท่านั้นค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคันข้างหลังรินนะคะ ก็จะเป็น PORSCHE CAYENNE E-Coupe Lightweight Platinum Edition นั่นเองค่ะ ซึ่งตัว Lightweight Edition เนี่ยคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันพร้อมๆกันเลย Lightweight นะคะก็คือ Lightweight สมชื่อเลยนะคะ ก็คือการใช้วัสดุนะคะที่ทำให้ตัวรถเนี่ยมีน้ำหนักที่เบาลง แล้วก็เคลื่อนตัวสนุกขึ้นเวลาขับขี่นั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีอะไรบ้างที่มากับ Lightweight เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ตรงไฟด้านหน้าเนี่ยของ Porsche ของคันนี้เนี่ยก็จะมาปกติเลยนะคะ จะเป็นตัว แอล อี ดี Main Headlight นะคะ ที่มีตัว พี ดี แอล เอส ด้วยนั่นก็คือ Porsche Dynamic Light System นั่นเองนะคะ ตัวนี้เห็นไหมว่ามันจะเป็นสีรมดำนะคะ ต้องบอกว่าทั้งคันนี้เลยวันนี้นะ จะเป็นคุมโทนมากๆนะคะ ชุดแต่งเอยอะไรเอยนะ ของคันนี้วันนี้นะคะ รมดำหมดเลยค่ะ อ่ะ ถัดมาดูที่ล้อด้านข้างค่ะ จะเป็นล้อ ยี่สิบสอง นิ้ว ลายนี้นะคะ จะมากับตัว Lightweight Sport Package เท่านั้นนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน เอ่อเขาเรียกว่า จี ที Design Wheel นะคะ เป็นซาติน ซึ่งตัวซาตินตรงนี้นะคะ ก็จะมีทั้งสีเงินซาติน ตัวนี้จะออกเป็นแบบสีดำนะคะ เพื่อให้คุมโทนไปกับชุดแต่งรอบคันนั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะของคันนี้ที่คุมโทนเลยก็คือตัวเบรกคาลิเปอร์นั่นเอง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยใน PORSCHE CAYENNE เนี่ยที่เราเห็นกันก็จะเป็นคาลิเปอร์สีเหลืองนีออนหรือว่าจะเป็นสีแดงนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยก็คุมโทนมากับตัว Lightweight Sport Package ตัวนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้าง ด้านข้างเห็นไหมว่าก็จะเป็น Sport Package นะคะ ยาวมาเลยเป็นชุดแต่งสีดำนะคะ และก็มือจับ มือจับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำแล้วก็เป็น High Gloss ด้วยนะคะ detail ต่างๆแบบนี้นะคะสำหรับสาย Porsche เนี่ยจะรู้เลยว่าเราสามารถเลือกสรรนะคะ สิ่งที่เราอยากได้เข้ามาในรถของเราได้เลยค่ะพอมาที่ด้านหลังนะคะ เราก็จะเห็นไฟด้านหลังที่จะเป็นตัว แอล อี ดี เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะเป็น tail light ยาวนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตูดเป็ดนั่นเองอ่ะมาดูที่ด้านล่างนะคะ ตัวกันชนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวลายคาร์บอน ซึ่งเนี่ยเราจะเริ่มเห็นละว่าเทรนด์ของการ lightweight นะคะ ตั้งแต่ล้อที่เป็นลายพิเศษนะคะ แล้วก็ตัวคาร์บอน ซึ่งตัวคาร์บอนเนี่ยจะมีน้ำหนักที่เบานะคะทำให้มาใน Lightweight Sport Package นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกว่ามันจะทำให้ตัวรถเนี่ยมีน้ำหนักเบาขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วสังเกตไหมอย่างที่ลินบอกว่าคันนี้คุมโทนหมดเลยนะคะ แม้กระทั่งตัวโลโก้นะคะ ก็จะออกรมดำนิดนึงเช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นท่อคู่นะคะ สีดำแต่งเติมให้ยิ่งดูคมเข้มยิ่งขึ้นค่ะ อีกหนึ่งจุดเด่นที่เราไม่สามารถพลาดได้เลยจากคันนี้นะคะ ก็คือตัวหลังคานั่นเอง ซึ่งหลังคาตัวมาตรฐานนะคะ จะมาเป็นหลังคาแก้ว ซึ่งมีน้ำหนักเยอะ แต่ตัวนี้เนี่ยมาเป็นคาร์บอนทั้งหลังคาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะลดน้ำหนักตัวรถไปได้เยอะมากๆเลยค่ะ ไม่เพียงแต่ลดน้ำหนักตัวรถนะคะ แต่ว่ายังทำให้ตัวรถเนี่ยมีเอกลักษณ์และมีความ unique ที่ไม่เหมือนคันอื่นๆด้วย แล้วทำให้รู้เลยว่าคันนี้เนี่ยแต่งมาแพงแน่ๆ อ่ะ อีกหนึ่ง detail นะคะ ซึ่งก็คือขอบกระจกนั่นเอง ตัวนี้นะคะจะเป็น high gloss ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เข้ากับตัวที่จับประตูด้วยค่ะ ตัวกระจกข้างตัวนี้บางคนก็จะทำเป็นคาร์บอน แต่คันนี้นะ เออเป็นแค่ two-tone ปกตินะคะ ไม่ได้เป็นคาร์บอน แต่เดี๋ยวเราไปดูด้านในรถกันค่ะว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างค่ะ มาถึงด้านในกันนะคะ ข้างในก็จะเป็นตัว Carbon Interior Package ซึ่งคาร์บอนด้านในเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากที่ประตูเลย เห็นไหมว่าตอนทุกประตูนะคะของรถคันนี้นะคะ จะมีตัวลายคาร์บอนแบบนี้นะคะ อยู่ในทุกประตูเลย แล้วก็จะมีขอบอลูมิเนียมแบบนี้อยู่นะคะ ซึ่งก็จะเพิ่มความโดดเด่นแล้วก็ความสปอร์ตให้กับรถค่ะ ไม่เพียงแค่ที่ประตูนะที่มีคาร์บอน แต่ตัวคอนโซลหน้านะคะ ก็ยังมีลายคาร์บอนเช่นกันค่ะ ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่เราจะไม่สามารถละสายตาไปได้เลยก็คือเบาะค่ะ ซึ่งสำหรับตัวเบาะ Porsche Cayenne นะคะ ส่วนมากเลยเราจะไม่ค่อยเห็นเป็นเบาะลายนี้หรือว่าเป็นเบาะผ้านะ หลายคนฟังก็เอ๊ะ Cayenne มีเบาะผ้าด้วยเหรอสำหรับตัว Lightweight Package นะคะ ก็จะมีความพิเศษนะคะ เพราะตรงนี้เนี่ยจะเป็นเบาะหนังผสมผ้า ซึ่งผ้าตัวนี้ก็จะเป็นผ้า Lightweight นะคะ แล้วก็จะเป็นลายที่เป็นลาย ถ้าเป็นในเชิงของเสื้อผ้าก็จะเป็นชิโนริหรือ Houndstooth นะคะ หรือว่าถ้าเราเอามาเทียบกับตัวแต่งของรถเนี่ยเขาก็จะมีลายที่มีความคล้ายคาร์บอนมากที่สุดนะคะ เบาะตัวนี้นะคะเป็นเบาะ สิบแปด way นะคะ ซึ่งหลายคนก็เอ๊ะ สิบแปด way มันคือยังไงนะ เดี๋ยวลินจะทำคลิปแยกให้ดูนะคะว่า สิบแปด way ของรถเนี่ยมัน สิบแปด way ยังไงบ้างนะคะ ตรง scuff plate นะคะของรถคันนี้นะคะ ก็จะมีสลักคำว่า Platinum Edition ไว้ด้วย เพิ่มความพรีเมียม เพิ่มความหรูหราให้รู้เลยว่าฉันแต่งมาตะโกนไปเลยค่ะว่าคันนี้คือ Lightweight แล้วไม่ใช่รถ Cayenne Coupe ธรรมดานั่นเอง ส่วนเครื่องเสียงคันนี้นะคะ เป็นเครื่องเสียงของ Bose นั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องเสียงที่รู้ๆกันว่าได้มาตรฐานสากล แล้วก็เป็นเครื่องเสียงติดอันดับโลกกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนตัวด้านในนะคะ ออปชันต่างๆของ Porsche Cayenne ก็จะมาเป็นมาตรฐานเลยอ่ะที่ไม่มาตรฐานก็คือตัว Sport Chrono ที่คนรัก Porsche คนเล่น Porsche เนี่ยจะต้องมีนะ ไม่งั้นมันจะไม่เหมือนขับ Porsche นะคะ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยสามก้านค่ะอ่าตรงนี้นะ แล้วก็สามารถควบคุมตัว Sport Chrono จากตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ปรับโหมดการขับขี่ตรงนี้ได้นะคะ ตัวที่วางแขนตัวนี้นะคะ ก็จะมีสลักโลโก้ Porsche ด้วย ซึ่งส่วนมากแล้วลูกค้าหลายคนเนี่ยจะเลือกแค่ตรงหัวหมอนนะคะ ให้มีลายสลักแต่ตัวนี้นะคะ เพิ่มความพิเศษมาคือตรง armrest หรือว่าตรงที่วางแขนเนี่ยก็จะมีโลโก้ Porsche ด้วยนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือด้านหลัง อ่าอีกหนึ่งความเท่นะคะของตัว Porsche Cayenne คันนี้นะคะ ซึ่งก็คือเบาะด้านหน้านั่นเอง ซึ่งเบาะด้านหน้าคันนี้นะคะ จะเป็น Sport Seat นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยมันจะไม่มีรอยต่อระหว่างหัวหมอนกับตัวตัวเบาะนะคะ ไม่เหมือนเอ่อรถ Cayenne หรือว่ารถ Porsche หรือว่ารถทั่วไปนะคะ ซึ่งตัวนี้จะมีทรงเหมือนรถแข่งนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าตัวนี้จะไม่มีรอยต่อเลย เราไม่ต้องดึงหัวหมอนขึ้นลงนะคะ ตัวนี้คือจะเป็นชิ้นเดียวกันไปหมดเลยทำให้ยิ่งรู้สึกว่ารถคันนี้มันดูสปอร์ตแล้วก็เท่ขึ้นมากๆค่ะ และสำหรับใครหลาย ๆ คนที่กำลังสงสัยว่า เอ๊ะทำไม เอ เอ็ม จี ปล่อยรถ Porsche บ่อยจัง ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นที่ออปชันที่ลูกค้าสามารถเลือกเองได้ และที่สำคัญนะคะ ต้องบอกเลยว่าราคาที่เราเนี่ยเป็นราคาที่ไม่แรงนะ และลูกค้าเนี่ยสามารถเอื้อมถึงได้ ซึ่งราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ แปดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนั่นเอง แปดหนึ่งเก้า เป็นตัวเลขสวยๆ กลมๆ แบบน่ารักน่ารักอ่ะอ่ะ ต้องบอกว่านะคะ ลูกค้าก็พึงพอใจในออปชันที่เลือกแล้วก็ราคาที่เราเสนอไปนั่นเองค่ะทำให้นะคะ เอ เอ็ม จี ของเราเนี่ยได้รับการไว้วางใจจากลูกค้า ไม่ว่าจะขับ Porsche หรือจะขับ Alphard เนี่ยก็มาหาเราด้วยการที่เราเนี่ยอยู่ในแวดวงการรถนำเข้ามามากกว่า ยี่สิบห้า ปีค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัว รถสปอร์ต หรือรถที่คุณคิดว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณ สามารถทักหาเราได้ที่ เอ เอ็ม จี ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาเหม่งจ๋ายหรือว่าสาขาสุขาภิบาล สาม เอ เอ็ม จี ยินดีดูแลคุณไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือการ service ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลินต้องลากันไปก่อนกับน้องคันนี้ที่กำลังจะส่งมอบค่ะ Porsche Cayenne Lightweight Platinum Edition นั่นเองค่ะ บ๊ายบาย